ยินดีต้อนรับคณะกรรมการกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนเลิงนกทา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ประจำปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเลิงนกทา ตั้งอยู่ที่ 299 หมู่ 12 ตำบลสามแยก อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร สหวิทยาเขตเลิงนกทาไทยเจริญ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โดยเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 8 แผนการเรียน เพื่อให้ตรงกับความต้องการและความสามารถที่หลากหลายของนักเรียน ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม Science Mathematics Technologies and Environment Program ห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ Advanced Program ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Special English Program ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Intensive Chinese Program ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังศิลป์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนศิลปะดนตรี และห้องเรียนสังคมศึกษาภาษาอังกฤษ โรงเรียนเลิงนกทา มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริหารและพัฒนาโรงเรียนทั้งสิ้น 166 คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 ข้อมูลณวันที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 จำนวน 2,501 คน บริหารงานโดย นายบุญมีพุ่มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเลิงนกทา นางปริยาวดีวิเวก รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ นางกุสุมานสมประสงค์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวลำไพรเมืองคง รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล นายกิติศักดิ์อินชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป นายชัยชนะศรีอุบล ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายกิจการนักเรียน โดยการบริหารงานของโรงเรียนเลิงนกทา มีการบริหารงาน การดำเนินงานตามนวัตกรรมการบริหารจัดการภูดินโมเดล ผลการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ 5 คุณภาพ ด้านวิชาการ การบริหารวิชาการ มีการกำหนดแผนภูมิ โครงสร้าง การบริหารงาน และมอบหมายผู้รับผิดชอบอย่างครบถ้วน โดยการประชุมของฝ่ายวิชาการ อีกทั้งยังมีบทพรรณนางานที่ชัดเจน ตลอดจนมีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบอย่างทั่วถึง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และจุดเน้นของหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ศักยภาพของผู้เรียน มีการกำกับติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อปรับปรุงและพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป มีการนิเทศภายในเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการนิเทศ ตลอดจนกำกับติดตาม สรุปผลการนิเทศให้มีประสิทธิภาพจนเกิดนวัตกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยจัดทำและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดหาจัดทำพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ จัดหาแหล่งเรียนรู้ และจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ วัดผล ประเมินผลการเรียน และงานทะเบียนนักเรียน โดยดำเนินการวัดผลและประเมินผลการเรียน สร้างและปรับปรุงเครื่องมือการวัดผลการเรียน จัดให้มีเอกสารและแบบฟอร์ม เกี่ยวกับการวัดผลการเรียน ผ่านระบบ SGS และ iStudent แนะแนวการจัดการศึกษา โดยมีการบริหารจัดการงานแนะแนว และให้บริการแนะแนวตามแนวทางที่กำหนดอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมนักเรียนทุกกลุ่ม ทุกระดับชั้น ประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ โดยประเมินผลการดำเนินงานวิชาการ และประเมินผลในด้านคุณภาพนักเรียน พัฒนางานประเมินผลคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กำกับ ดูแล นิเทศงาน 2 ภารกิจ 22 ตัวชี้วัด ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษา พุทธศักราช 2560 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2562 ได้แก่งานแผนงานและประกันคุณภาพ และงานการเงินและพัสดุ ได้กำกับติดตามนิเทศงานในกลุ่มให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ 5 คุณภาพ Five Quality ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมบุคลากร ผู้เกี่ยวข้องร่วมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ในแต่ละปีงบประมาณ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ ส่งเสริม และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ มีการจัดรวบรวม แลกเปลี่ยนประสานข้อมูล ส่งข้อมูลระหว่างกัน โดยใช้เทคโนโลยีผ่าน Google Drive Google Classroom กลุ่มปิดไลน์และเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน www.ln.ac.th การดำเนินงานการเงินและพัสดุ มีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารจัดการ ได้แก่งานพัสดุ มีการใช้โปรแกรม SchoolMem บริหารงานพัสดุ เอกสารการจัดซื้อจัดจ้าง การลงทะเบียนวัสดุ ครุภัณฑ์ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน และการสำรวจพัสดุประจำปี ควบคุมการสั่งจ่ายพัสดุ กำกับ ดูแล และตรวจสอบเอกสารตามใบเบิกพัสดุ ด้านการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้าง พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง 2560 เพื่อการดำเนินงานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตลอดปีงบประมาณ งานการเงินนำใช้โปรแกรม School Billing ระบบจัดการใบเสร็จรับเงินโรงเรียนออนไลน์ School Billing เป็นระบบการรับชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา ที่จะทำการประมวลผลค่าบำรุงการศึกษาของแต่ละคน และบันทึกไว้ในฐานข้อมูล เมื่อมีการชำระระบบแสดงยอดเงินที่ต้องชำระให้ และยังทำให้สามารถทำการประเมินรายรับในแต่ละภาคการศึกษาได้อย่างถูกต้อง รวดเร็วทำการตรวจสอบข้อมูลปัจจุบัน และประวัติการจ่ายเงินของนักเรียนในแต่ละคนไว้ในทะเบียน โดยระบบสามารถกำหนดให้เป็นยอดรวม หรือแสดงแยกออกเป็นรายการได้ นอกจากนี้ผู้ปกครองสามารถที่จะชำระค่าเทอมให้บุตรหลานได้ โดยไม่ต้องไปธนาคารหรือโรงเรียน ด้วยการสแกนผ่าน QR Code การบริหารงานบุคคล มีการดำเนินการและพัฒนางานประจำปีการศึกษา 2566 ดังนี้ การวางแผนอัตรากำลัง มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขออนุมัติเกี่ยวกับแผนงานของบุคลากร และการจ้างบุคลากร มีการประกาศ สรรหา ประชุม พิจารณาคัดเลือกลูกจ้างชั่วคราวใหม่ ประสานความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร มีการประเมินผลการดำเนินงาน การวางแผนงานอัตรากำลัง การพัฒนาบุคลากร มีการพัฒนาครู โดยการอบรมเกี่ยวกับการสื่อสารภาษาต่างประเทศ และการทบทวนหลักเกณฑ์ของวPA คณะผู้บริหารดำเนินการประถมนิเทศครูใหม่ ครูต่างชาติ ครูพิเศษ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานและการปฏิบัติตน ครูทุกคนมีการประชุมกลุ่ม PLC ย่อย ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกลุ่มงานต่างๆ ครูทุกคนมีการวางแผนและจะทำ ID Plan ส่งตามเวลาที่กำหนด ครูมีการพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยี โดยการอบรมระบบ iStudent และการจัดการเรียนการสอนเชิงบวก เพื่อคงวิทยฐานะตนเอง หรือเพื่อเลื่อนวิทยฐานะตามเกณฑ์วPA การประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร กลุ่มบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการประเมินอย่างเข้มครูผู้ช่วย ตามเกณฑ์ของกคศและมีการประเมินเพื่อขอมีและเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ของวPA การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนเงินเดือนตามเกณฑ์ที่กคศกำหนด โดยให้ครูทุกคนส่งรายงานผลการประเมินตนเองในคลาสรูมของกลุ่มงานบริหารงานบุคคล และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการประเมินแต่ละด้านด้วยความยุติธรรม งานขวัญกำลังใจ กลุ่มบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการสร้างขวัญกำลังใจให้ครูและบุคลากรโรงเรียนเลิงนกทา โดยการจัดกิจกรรมดังนี้ การมอบเกียรติบัตรให้ครูดีไม่มีวันลาและไม่มาสาย ส่งเสริมครูให้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันรางวัลในระดับต่างๆ เช่น รางวัลโอเบกอวอร์ด การมอบของขวัญวันเกิดในการประชุมประจำเดือน การมอบของที่ระลึกเพื่อต้อนรับครูใหม่และครูย้าย การจัดกิจกรรมมุทิตาจิตให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการ การใช้นวัตกรรมเป็นฐานในการปฏิบัติงานของบุคลากร 1 ผู้บริหาร 1 นวัตกรรม ผู้บริหารส่งเสริมให้ครูใช้ระบบ iStudent ในการจัดการเรียนการสอนและการส่งงานในคลาสรูม 1 ครู 1 ปี 1 นวัตกรรม กลุ่มบริหารงานบุคคลได้ส่งเสริมให้คุณครูทุกคนส่งผลงานนวัตกรรมตามลิงก์ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธรกำหนด ด้านบริหารงานทั่วไป งานธุรการมีการลงทะเบียน รับ ส่ง โต้ตอบหนังสือราชการ เก็บรักษาและทำลายหนังสือราชการ และบริการเกี่ยวกับงานสารบรรณ มีการพัฒนาอาคาร สถานที่ และสภาพแวดล้อม โดยจัดบรรยากาศในบริเวณโรงเรียน ด้านความสะอาด ปลอดภัย ร่มรื่น สะดวกสบาย สวยงาม และเพียงพอต่อผู้รับบริการ จัดบรรยากาศอาคารเรียน อาคารโรงอาหาร หอประชุม และอาคารอื่น ๆ ด้วยความสะอาด ปลอดภัย สะดวก สวยงาม ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อผู้รับบริการ รวมทั้งจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เกิดความสะอาด ปลอดภัย สะดวก และสวยงาม ด้านงานกิจการนักเรียน มีการวางแผนและบริหารงานกิจการนักเรียน โดยส่งเสริม พัฒนาให้นักเรียน มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน และประเมินผลการดำเนินงานกิจการนักเรียน งานชุมชนและภาคีเครือข่าย โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุน และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ผลงานของสถานศึกษา ผลงานดีเด่นโรงเรียน กิจกรรมยุวกาชาด โรงเรียนเลิงนกทา ได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับประเทศ ประจำปี 2566 จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเลิงนกทา ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุข ปลอดภัยในสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร รับโล่และเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล ผลงานดีเด่นของผู้บริหาร นายบุญมีพุ่มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเลิงนกทา รับโล่รางวัล อาสาสมัครคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม ระดับดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2566 จากกระทรวงยุติธรรม นางปริยาวดีวิเวก รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้มีนวัตกรรมดีเด่น ในการขับเคลื่อนนโยบายการสร้างโอกาส และความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย ของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ 2566 จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นายกิติศักดิ์อินชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย นางกุสุมานสมประสงค์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับรางวัลเพชรศรีโสธร เนื่องในวันครู ประจำปี 2567 ผลงานดีเด่นของครูผู้สอน ครูผู้สอน รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม เหรียญทองระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพท.โอเบกอวอร์ด นางมลิวรรณดำริ นางชฎาพรหมอกจันทึก นายกิติพงษ์บุญล้อม ครูผู้สอน รับรางวัลเพชรศรีโสธร เนื่องในวันครู ประจำปี 2567 ได้แก่ นางกันทิมาวชิรัตนพงษ์เมธี และนายสุภชัยทองเข็ม ผลงานดีเด่นนักเรียน รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การประกวดวงดนตรีลูกทุ่งชิงแชมป์ประเทศไทย ลูกทุ่งเมืองน้ำดำ ครั้งที่ 3 ณ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ปีพุทธศักราช 2566 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 67 รายการ สูงสุดในจังหวัดยโสธร รวมรางวัลทั้งสิ้น 107 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน การแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่จังหวัดยโสธร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ ครั้งที่ 12 โรงเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นักเรียนโรงเรียนเลิงนกทา ผ่านการคัดเลือกโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 2 ปีการศึกษา 2566 นางสาวอภัชชานามคำ ได้รับทุนไปฝึกอบรมด้านภาพยนตร์และโทรทัศน์ ณ มหาวิทยาลัยเมืองอู่ฮั่น สาธารณรัฐประชาชนจีน นายชวันกร บัวรพันธ์ รางวัลชนะเลิศ การพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการมหกรรมการจัดการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร เลิงนกทา ค่าล้ำน้ำใจ ที่ใครๆ รู้ชื่อระบือนาม